สวัสดีค่ะท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมเป็นชีวิตที่ดียอดเยี่ยมให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
ยอห์นบทที่หกข้อที่หกสิบสาม พระวิญญาณเป็นผู้ให้ชีวิต เนื้อหนังนั้นไม่มีประโยชน์อะไร ถ้อยคำที่เรากล่าวกับพวกท่านมาจากพระวิญญาณและเป็นชีวิต มัทธิวบทที่สิบสองข้อที่สามสิบเจ็ด เพราะว่าพวกท่านจะพ้นผิดหรือถูกตัดสินลงโทษก็เพราะคำพูดของท่าน สุภาษิตบทที่สิบแปดข้อที่ยี่สิบเอ็ด ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น และผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน มาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสาม เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครสั่งภูเขาลูกนี้ว่าจงลอยลงทะเลไป และใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ โรมบทที่สิบข้อที่ห้าถึงข้อที่สิบเอ็ด โมเสสได้เขียนเรื่องความชอบธรรมที่มาทางธรรมบัญญัติว่า คนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติก็จะมีชีวิตอยู่โดยธรรมบัญญัตินั้น แต่ความชอบธรรมที่มาทางความเชื่อว่าอย่างนี้ว่า อย่านึกในใจของตัวว่าใครจะขึ้นไปบนสวรรค์ คือจะเชิญพระคริสต์ลงมา หรือใครจะลงไปยังที่ลึก คือจะเชิญพระคริสต์ขึ้นมาจากความตาย แต่ความชอบธรรมว่าอย่างไร ก็ว่าถ้อยคำนั้นอยู่ใกล้ท่าน อยู่ในปากของท่าน และอยู่ในใจของท่าน คือคำซึ่งก่อให้เกิดความเชื่อที่เราทั้งหลายประกาศอยู่นั้น คือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจของ และเชื่อในใจว่าพระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอด เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด เพราะมีข้อพระคำเขียนไว้ว่าทุกคนที่เชื่อในพระองค์จะไม่ได้รับความอับอาย ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่สาม โดยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็นครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าพูดถ้อยคำฝ่ายวิญญาณในยอห์นบทที่หกข้อที่หกสิบสามเป็นข้อพระคัมภีร์หลักนะคะพระวิญญาณเป็นผู้ให้ชีวิตเนื้อหนังนั้นไม่มีประโยชน์อะไรถ้อยคำที่เรากล่าวกับพวกท่านมาจากพระวิญญาณและเป็นชีวิตเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์มันเกี่ยวข้องกับมิติฝ่ายวิญญาณมันเกี่ยวข้องกับความเชื่อเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญในเรื่องคำพูดคำพูดเราจะพูดถ้อยคำฝ่ายวิญญาณหลายคน ไม่ได้ตระหนักเรื่องนี้ เขาก็เลยใช้ชีวิตก็เรียกว่าพูดแบบโลก พูดตามโลก พูดตามวิธีการของโลก วันนี้ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นใครในพระคริสต์คำพูดของเรามีอิทธิพลค่ะ เพราะฉะนั้นชีวิตจริงๆก็คือชีวิตเรื่องชีวิตฝ่ายวิญญาณ ถ้าเราบังเกิดใหม่มีชีวิตใหม่ เราเป็นคริสเตียน เราเป็นคนที่อยู่ในฝ่ายวิญญาณ เราอยู่ในระบบจิตวิญญาณ และเรื่องฝ่ายวิญญาณมันยิ่งใหญ่กว่าโลกวัตถุ คนไม่มากนักที่จะตระหนักว่าแต่ที่จริงแล้วชีวิตคือ จิตวิญญาณ โลกในฝ่ายวัตถุที่เราอาศัยอยู่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะเป็นอยู่ แต่ที่จริงแล้วมันถูกสร้างถูกควบคุมโดยโลกฝ่ายวิญญาณ ในฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่สาม ให้คุณโยเซฟอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สาม โดยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็นครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก ในโลกวัตถุเรามองไม่เห็นทูตสวรรค์มากมายที่อยู่รอบๆตัวเรา เราต้องผ่านเข้าไปในโลกฝ่ายวิญญาณเพื่อจะเห็นวิญญาณเหล่านั้น สาระสำคัญที่เราควรจะตระหนักก็คือว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราเป็นเรื่องจริงในโลกฝ่ายวิญญาณ เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระวิญญาณ พระเจ้ามองไม่เห็นแต่สร้างสิ่งที่มองเห็นในฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่สาม เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกของพระเจ้า เราเป็นเหมือนพระเจ้า แต่ไม่ใช่เป็นพระเจ้า คำพูดของเราจึงเป็นฤทธิ์เดช เป็นโลกฝ่ายวิญญาณ เป็นถ้อยคำฝ่ายวิญญาณ เพราะเรามีการเจิม เพราะเราเป็นลูก เราถูกเรียก เรามีการเจิม เรามีชีวิตที่มาจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นก็การที่เราดำเนินชีวิตในโลกใบนี้เราต้องเข้าใจโลกฝ่ายวิญญาณ เราต้องเข้าใจความจริงว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตโดยความเชื่อ และก็พูดถ้อยคำฝ่ายวิญญาณ ถ้อยคำแห่งชีวิต ถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า การดำเนินชีวิตของเรา ถ้อยคำเป็นเรื่องที่เราจะต้องใส่ใจ การพูดถ้อยคำฝ่ายวิญญาณ เป็นเรื่องที่เราจะต้องตระหนัก เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตอนาคตเป็นสาระสำคัญควรตระหนักคือทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเรานั้นจะเป็นจริงในโลกทั้งโลกนี้แล้วก็โลกฝ่ายวิญญาณ แต่การที่เราจะเห็นมันเกิดขึ้นจริง คือเราจะต้องพูดถ้อยคำนั้นออกมา เมื่อเราได้ยินได้ฟังพระวจนะ เมื่อเราเชื่อพระวจนะ เราจะไม่นิ่งเงียบ แต่เราจะพูดถ้อยคำนั้นออกมา เพราะว่าสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้น มันจะทำงานผ่านคำพูดของเราถ้าพระเจ้าไม่ตรัสสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ไม่เกิดขึ้น ถ้าเราไม่พูดหลายอย่างมันก็จะไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา คำพูดของเราเป็นถ้อยคำฝ่ายวิญญาณ เมื่อเราพูดออกมาและมันจะเชื่อมต่อกับโลกฝ่ายวิญญาณ ถ้อยคำของเราจะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกฝ่ายวิญญาณกับโลกฝ่ายวิญญาณ ทุกครั้งที่เราพูดทุกสิ่งที่เราพูดเป็นจริงในโลกฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นเราจึงไม่พูดตามโลกไม่พูดเหมือนโลกเราจึงไม่พูดมักง่ายหรือพูดใครเขาพูดอะไรเราก็พูดตามหมดเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าถ้าเราพูดเราต้องรับผิดชอบคำพูดพอเราพูดเราต้องรู้ว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมากกว่าคนที่ไม่เชื่อแม้แต่คนที่ไม่เชื่อเขาพูดบวกก็ยังเชื่อเลยว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นของเราเนี่ยเราพูดมันมีการเจิมคำพูดของเราเป็นถ้อยคำฝ่ายวิญญาณเพราะเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณไงคะเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าไงคะเพราะเราเป็นคนที่มีการเจิมคำพูดของเรานั้นจึงมีอิทธิพลอย่างไม่ธรรมดาขอพระเจ้าให้เราที่จะสำรวจตรวจสอบคำพูดของเราว่าเราพูดอะไรลงไปเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวตนของเรามันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นด้วยขอพระเจ้าให้เราที่จะระมัดระวังในการใช้คำพูดที่เราจะไม่พูดเหมือนโลกที่เราจะไม่พูดตามโลกแต่เราจะพูดตามถ้อยคำของพระเจ้าตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเจิมเราเพื่อที่จะพูดให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นไม่ใช่พูดแล้วความบาปเกิดขึ้นทั่วแผ่นดินนั้นโลกเขาพูดเรียกความบาปเข้ามาเรียกปีศาจเข้าบ้านเรียกคำสาปแช่งเข้ามาหาตัวตนหรือพูดให้สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในเมืองในหมู่บ้านในชุมชนคำพูดของคริสเตียนมันมีผลนะคะมันมีผลยิ่งกว่าผลข้างเคียงใดๆบางคนบอกว่าเวลานะไปหาหมอหมอหมอให้กินยาหมอก็จะถามว่าคุณแพ้ยาอะไรไหมเพราะว่าอะไรมันจะมีผลข้างเคียงไงคะเขาก็จะแนะนำว่ารับประทานตอนไหนตอนเช้าหรือหลังอาหารหรือก่อนอาหารเพราะมันเกี่ยวข้องกับผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นคำพูดของเรายิ่งกว่านั้นนะคะมันมีผลกระทบยิ่งกว่าผลข้างเคียงคำพูดที่เต็มไปด้วยความเชื่อจะทำให้คนเนี่ยได้รับการปลดปล่อยมันจะผลิตสิ่งที่เป็นผลแห่งความเชื่อแต่ถ้าเป็นคำพูดแห่งความกลัวความท้อใจและคำพูดที่เป็นคำแห่งความพ่ายแพ้มันจะผลิตผลในด้านลบออกมาทันทีเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังคำพูดคำพูดบ่งบอกถึงความเชื่อของเราคำพูดบ่งบอกว่าเราดำเนินชีวิตแบบไหนตามโลกหรือตามพระเจ้าตามโลกหรือตามพระคำเราจะรู้ว่าคนนั้นมีนิสัยแบบไหน มีระดับความเชื่อมีระดับการเจิมระดับไหนก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาพูดออกมาด้วยเมื่อเราพูดออกมานั่นคือชีวิตของเราถ้อยคำของเราจะมีอิทธิพลต่ออนาคตของเราแน่นอนวันนี้ถ้าเรารู้ว่าถ้อยคำฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องที่สำคัญก็ขอให้เราที่จะระมัดระวังอย่าพูดให้สิ่งลบๆออกมาอย่าพูดให้ สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในตัวตนของเราในบ้านของเราในครอบครัวของเราฉันด้วยพี่น้องด้วยนะคะเราจะให้ความสำคัญวันนี้พระเจ้าต้องการเตือนเราอีกรอบหนึ่งฉันพูดเรื่องนี้บ่อยเตือนฉันด้วยเตือนพี่น้องด้วยเราจะระมัดระวังถ้อยคำคำพูดของเราเป็นคำพูดที่มีผลกระทบต่อชีวิตปัจจุบันทันด่วนแล้วก็อนาคตของเราอย่าบอกว่าไม่มีผลมีค่ะพระเจ้าสร้างโลกนี้ด้วยพระดำรัสถ้อยคำของเราก็จะเป็นถ้อยคำที่ต้องสอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้าพูดให้สอดคล้องกับพระวจนะนะแล้วก็พระวจนะนั่นแหละจะเป็นจริงในชีวิตของท่านถ้อยคำของเราจะทำการเพื่อจะส่งเสริมสนับสนุนเราอยู่ตลอดเวลาหรือเพื่อที่จะต่อต้านเราก็เพราะคำพูดของเราบางคนเนี่ยนะดำเนินชีวิตอย่างดีแลแต่พูดทีไรก็ต่อต้านการดำเนินชีวิตของตัวเองทำดีดีแต่พูดหักล้างออกหมดเลยวันนี้ไม่ใช่เราพฤติกรรมและคำพูดมันจะต้องไปทิศทางเดียวกันสิคะเราต้องระมัดระวังคำพูดของเราให้ดีเรื่องนี้ทำให้ฉันคิดถึงคำตรัสของพระเยซูในมัทธิวบทที่สิบสองข้อสามสิบเจ็ดเพราะว่าพวกท่านจะพ้นผิดหรือถูกตัดสินลงโทษก็เพราะคำพูดของท่านก็ให้เราเนี่ยย้อนกลับไปดูพระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะคะเราถูกสร้างใหม่ไม่ใช่เหมือนพระองค์เท่านั้นแต่ให้ทำกิจเหมือนพระองค์ด้วยยังไงแบบไหนอย่างไรคำถามทำกิจเหมือนพระองค์คือแบบไหนอย่างไรและทำแบบไหนก็คือเราต้องปลดปล่อยฝ่ายวิญญาณและชีวิตผ่านถ้อยคำที่เราพูดออกมานี่แหละไม่เพียงแต่เราดำเนินชีวิตเหมือนพระองค์แต่คำพูดของเราจะต้องเหมือนพระองค์ด้วยนี่คือพลังที่เราจะปลดปล่อยออกมาจะพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อไม่ได้พูดแบบเลื่อนลอยไม่ได้พูดแบบขอไปทีไม่ได้พูดแบบไม่ใส่ใจไม่ได้พูดแบบไม่คิดคิดก่อนพูดว่าพูดอะไรเข้ามาในชีวิตเพราะว่าพลังถ้อยคำนั้นมันไม่ธรรมดาพูดอะไรให้กับตัวตนของเราพูดอะไรให้กับสามีของเราให้กับลูกของเราให้กับหลานของเราให้กับธุรกิจการงานของเราให้กับคริสตจักรให้กับเมืองให้กับหมู่บ้านชุมชนของเราเราพูดอะไรคำถามถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณเราเป็นคริสเตียนจงพูดถ้อยคำฝ่ายวิญญาณจงปลดปล่อยฤทธิเดชผ่านคำพูดพระเจ้าจะทำงานผ่านคำพูดที่มีการเจิม คนมากมายไม่ได้ตระหนักว่าเรื่องชีวิตเนี่ยมันมันคือเรื่องฝ่ายวิญญาณเรามองไม่เห็นทูตสวรรค์เรามองไม่เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ในโลกฝ่ายวิญญาณเราก็เลยบอกว่ามันไม่มีเวลาเราดำเนินชีวิตเราก็ดำเนินชีวิตด้วยตามองเห็นเท่านั้นแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นนะมันเป็นจริงเราจึงพูดหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ได้สอดคล้องกับฝ่ายวิญญาณวันนี้เราต้องขอพระเจ้าช่วยเราถ้าเราต้องการอะไรให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราเราต้องพูดออกไปด้วยฝ่ายวิญญาณเพราะว่าการที่เราพูดถ้อยคำฝ่ายวิญญาณมันปกคลุมโลกวัตถุเหมือนฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่สามนั่นแหละพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อไม่ได้พูดแบบเลื่อนลอยไม่ได้พูดแบบขอไปทีหรือพูดเป็นเพียงพิธีแต่พูดทั้งทีก็พูดให้มีผลกระทบให้สิ่งที่ดีให้สิ่งที่ไม่มีให้มันมีขึ้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่ใจสนใจเรื่องคำพูดของเราไหมคนมากมายก็พูดถ้อยคำแห่งความตายพูดถ้อยคำเชิงลบพูดถ้อยคำที่ไม่ดีก็มันก็มีแต่สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในโลกใบนี้ที่เราเห็นผลผลิตทั่วตลาดทั่วบ้านทั่วเมืองก็เพราะว่านั่นคือผลผลิตจากคำพูดด้วยจะบอกให้แช่งกันลงไปด่ากันลงไปพูดเชิงลบลงไปพูดลามกสกปรกลงไปมันก็จะมีแต่เรื่องลามกสกปรกเต็มบ้านเต็มเมืองพูดรุนแรงลงไปมันก็จะมีเรื่องแต่ความรุนแรงพระเจ้าถึงบอกว่าเราดูอะไรและเราก็จะพูดสิ่งเหล่านั้นออกมาเราอ่านอะไรเราไตร่ตรองอะไรเราคิดอะไรเราก็จะถูกผลักดันให้พูดออกมาด้วยระมัดระวังระมัดระวังสื่อระมัดระวังนะคะปัญหา ที่เรากำลังเผชิญอยู่มันจะผลักดันให้เราพูดสิ่งที่ไม่ดีออกมา มารซาตานรู้ว่าถ้อยคำของคริสเตียนหรือมันรู้พลังแห่งคำพูดมันจึงส่งปัญหาเข้ามาผลักดันให้เราพูดออกมา อย่าไปพูดตามมารอย่าไปพูดตามโลกแต่ให้เราพูดถ้อยคำของพระเจ้าเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณจะไปพูดตามเนื้อหนังไม่ได้เราเป็นคนฝ่ายวิญญาณจะไปพูดเหมือนโลกไม่ได้เพราะมันมีผลกระทบสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสิ่งที่เราพูดนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าโอ๊ยฉันแย่แล้วฉันหมดเนื้อหมดตัวแล้วฉันไม่มีอะไรเหลืออยู่ปากของเรากำลังเชิญสิ่งเหล่านั้นแหละโอ๊ยลูกฉันแย่แล้วสามีฉันแย่แล้วภรรยาผมแย่แล้วเศรษฐกิจแย่จริงๆ <laughs> วันนี้เราจะพูดหักหลังเราจะไม่พูดต่อต้านตัวเราไม่พูดต่อต้านถ้อยคำที่พระเจ้าจะอวยพรเราพระเจ้าบอกว่าพระเจ้ารักเรา นะคะก็ขอพระเจ้าให้เราที่จะใส่ใจสนใจเรื่องคำพูดอย่าบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญเป็นเรื่องที่สำคัญไม่อย่างนั้นก็จะอวยพรกันหรือไม่อย่างนั้นก็จะแช่งด่ากันหรือแล้วแต่ว่าเราจะใช้พลังด้านลบหรือด้านฝ่ายวิญญาณถ้อยคำฝ่ายวิญญาณที่ถูกต้องสอดคล้องกับพระวจนะนี่คือพลังที่เราจะปล่อยออกไปทางคำพูดจะให้ชีวิตหรือไม่ก็ความตายในสุภาษิตบทที่สิบแปดข้อยี่สิบเอ็ดความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้นนี่คือพระวจนะจงปล่อยพลังแห่งคำพูดเป็นถ้อยคำฝ่ายวิญญาณผ่านคำพูดของเราตัวตนของเราจงพูดถ้อยคำแห่งชีวิตไม่ใช่แห่งความตาย จงพูดถ้อยคำแห่งชีวิตให้กับโลกให้กับบ้านเมืองให้กับครอบครัวให้กับโลกของเราครอบครัวเราการงานของเราการรับใช้ของเราการเงินของเราจงพูดถ้อยคำแห่งชีวิตจงพูดถ้อยคำฝ่ายวิญญาณจงพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อไม่ใช่พูดทั้งทีก็พูดแต่สิ่งที่ไม่ดีให้กับตัวเองพูดทั้งทีก็พูดแต่ให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาเดือดร้อนพูดให้ครอบครัวเดือดร้อนมีแต่ปัญหาเกิดขึ้นชีวิตของเราก็เลยไปไม่ถึงฝั่งสักทีเพราะคำพูดของเรานี่แหละไม่ได้พูดแบบปากหวานก้นเปรี้ยวหรือไม่ได้พูดเสแสร้งหรือพูดยกยอปอปั้นแต่เราพูดความจริงพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อพูดถ้อยคำที่สอดคล้องกับพระวจนะเหมือนโยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่แปด เราได้ยินได้ฟังพระวจนะไตร่ตรองพระวจนะเราจึงระมัดระวังคำพูดของเราเมื่อเราทั้งประพฤติทั้งเชื่อทั้งมีการประพฤติตามพระวจนะทั้งมีคำพูดไปในทิศทางที่สอดคล้องกับพระวจนะคำของพระเจ้าเราจะประสบความสำเร็จเราต้องจริงใจเราพูดด้วยความเชื่อพูดด้วยความจริงใจพูดด้วยชีวิตเราจะเห็นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมันจะดีขึ้นในอนาคตเริ่มพูดวันนี้จงพูดถ้อยคำแห่งชีวิตให้กับสิ่งที่อยู่ในความห่วงใยของเราเราห่วงใยใครก็พูดถ้อยคำชีวิตลงไปอธิษฐานเผื่ออธิษฐานอวยพรหักล้างล้มล้างสิ่งที่ไม่ดีให้กับคนที่เราห่วงใย อะไรที่ไม่ดีในชีวิตของเขาในชีวิตของเราก็ยังมี เราต้องอธิษฐานถอดถอนหักล้างล้มล้างออกไปไม่ใช่พูดให้มันมากขึ้นไม่ใช่พูดให้สิ่งที่ไม่ดีมันเพิ่มขึ้นต้องระมัดระวังคำพูดเขาพูดไม่ดีอยู่แล้วชาวโลกแต่คริสเตียนยังไปช่วยเขาพูดอีกโอ้ขอพระเจ้าชำระปากของเราสิ่งที่ไม่ดีที่ลูกหลานเราทำหรือว่าครอบครัวเราพฤติกรรมของเขาเนี่ยเขาไม่ได้กลับใจเขาต่อสู้ไม่เป็นเขาไม่ได้เข้าใจคนที่ไม่เชื่อเขาก็ไม่ได้เข้าใจแต่คริสเตียนที่รู้จักกับพระเจ้าก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะพูดขับผีให้เขาหรือขับปัญหาให้เขาชำระบาปให้กับเขาแล้วก็ปล่อยถ้อยคำอวยพรลงไปในโลก ลงไปในครอบครัวถ้าเราเชื่อถ้อยคำแห่งคำพูดเราจะระมัดระวังคำพูดแล้วเราก็จะพูดสิ่งดีๆไม่ได้พูดโอ้อวดไม่ได้พูดข่มไม่ได้พูดขู่ไม่ได้พูดเขาเรียกว่าอะไรเกทับชาวบ้านชาวเมืองไม่ใช่เราไม่ได้พูดแบบอวดดีอวดฉลาดแต่เราพูดเพราะเรารู้ว่าเราเป็นใครและเราเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องพูดด้วยการเจิมด้วยความเชื่อด้วยใจถ่อมด้วยใจรักด้วยใจห่วงใย ถ้าไม่มีความรักก็ไม่แปลกใจที่เราจะพูดมั่วที่เราจะพูดให้มันสะใจให้มันเจ็บปวดเพราะว่าจิตใจของเรามีแต่เรื่องเจ็บปวดไงคะมีแต่วิญญาณอาฆาตแค้นพยาบาทเลยพูดสิ่งดีไม่ได้วันนี้เราถอนรากถอนโคนในนามพระเยซูพระเจ้าถึงบอกเราว่าอย่ามีรากขมขื่นไงคะถ้าเรามีใจขมขื่นเราก็จะพูดแต่เรื่องเจ็บปวดเราก็จะระบายแต่ปัญหาเราก็จะพูดสิ่งที่เราเจ็บนะคะอันนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยเพราะฉะนั้นคนที่มีการเจอมีของประทานให้ระมัดระวังถ้อยคำของเราพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่คนฝ่ายวิญญาณรวมทั้งคริสเตียนด้วยทุกท่านเราต้องเข้าใจเพราะนั้นคำพูดของเราเป็นตัวตนของเราว่าเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าหรืออยู่ฝ่ายมารหรืออยู่ฝ่ายโลกด้วยนะคะสรรเสริญพระเจ้าขอให้เราที่จะพูดทั้งทีก็พูดสิ่งดีๆออกมาพูดเพราะเรามีความรักพูดเพราะเราเป็นคนที่มีความรักเป็นคนที่ห่วงใยคนเป็นคนที่หวังดีต่อผู้คนเราจึงพูดถ้อยคำแห่งชีวิตให้กับทุกสิ่งที่อยู่ในความห่วงใยของเราในความรักของพระเจ้าเราจงยืนยันถ้อยคำของพระเจ้าในทุกสถานการณ์บางทีเราพูดลอยๆเอาพูดทั้งทีก็พูดแต่ลบๆของคนอื่นคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีโอ้มันชั่วโอ้มันมันแย่คนแบบนี้มันไม่ได้ดีหรอกเรากำลังปล่อยถ้อยคำที่ไม่ดีเราต้องเป็นคนที่รักคนอื่นสิถ้าเราบอกว่าเรามีความรักโอ้พระเจ้าขอพระองค์ยกโทษที่เขาพูดแบบนี้คนนั้นคนนี้พูดไม่ดีกับเราโอ้พระเจ้าขอพระองค์ยกโทษเขาไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรเหมือนพระเยซูค่ะพระเยซูก็บอกว่าโอ้พระองค์ขอยกโทษให้กับคนเหล่านี้ที่เขาดูถูกพระเยซู หรือจับพระเยซูไปตรึงเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบางทีเราเห็นลูกหลานเหลนหลอนของเราเราเห็นคนที่เขาไม่รู้อิโหน่อีเหน่เขาก็ดำเนินชีวิตตามโลกตามยถานั่นแหละเพราะฉะนั้นเราที่รู้จักกับพระเจ้าให้เรารู้ว่าพลังคำพูดมันสำคัญต่อโลกใบนี้เราต้องอย่าลืมเด็ดขาดเราต้องอวยพรเราต้องชำระทำไมทุกวันฉันจะต้องอธิษฐานชำระไม่ใช่เพียงแต่ชำระตัวเองนะคะชำระครอบครัวเราชำระคริสตจักรชำระพี่น้องชำระทั้งหมู่บ้านทั้งชุมชนทั้งอำเภอทั้งเมืองทั้งจังหวัดและทั้งประเทศและหนักไปกว่านั้นชำระทั้งโลกเพราะว่าอะไรคะก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันนั้นคำพูดของเราจึงรับใช้พระเจ้า ที่เรามาอธิษฐานที่เราอธิษฐานเนี่ยเพราะเรากำลังรับใช้เอาคำพูดเอาถ้อยคำแห่งชีวิตเอาถ้อยคำฝ่ายวิญญาณเอามาพูดให้มันเกิดขึ้นเอามาพูดให้มันเจริญขึ้นทำให้บ้านเมืองเจริญทำให้ครอบครัวเราเจริญทำให้คริสตจักรเจริญสิ่งที่ไม่ดีให้มันออกไปชำระบ้านเมืองชำระมารซาตานกลัวคริสเตียนที่พูดเข้าใจในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณให้ความสำคัญกับเรื่องถ้อยคำแห่งชีวิตฮาเลลูยาดังนั้นจงพูดแต่ถ้อยคำแห่งชีวิตและพูดถ้อยคำฝ่ายวิญญาณถ้อยคำแห่งความเชื่อเสมอข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าเรื่องคำพูดเป็นเรื่องสงครามเป็นเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณขอพระองค์โปรดช่วยข้าพระองค์ช่วยพี่น้องของข้าพระองค์ที่เราจะให้ความสำคัญในเรื่องถ้อยคำขอพระองค์ชำระที่ผ่านมาให้มันผ่านไปวันนี้เราจะเริ่มต้นใหม่เราขอประกาศถ้อยคำแห่งสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองให้กับครอบครัวเราคริสตจักรเราหมู่บ้านชุมชนของเรากับประเทศของเราสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นสิ่งที่มารซาตานอยู่เบื้องหลังทำให้เกิดความวุ่นวายแตกแยกทำให้รบกวนวันนี้เราลื้อถอนและทำลายสิ่งที่มารซาตานมาปลูกมาหว่านถอนออกหักล้างล้มล้างออกไปทั้งหมดสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเหมือนมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามบอกกับเราเราสามารถที่จะสั่งภูเขาแห่งปัญหาเคลื่อนลงไปทะเลเราสามารถที่จะสั่งปัญหาต่างๆหรือสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของเราได้แล้วก็ผลิตถ้อยคำคำพูดอวยพรให้กับชีวิตของเราครอบครัวเราคริสตจักรเราชุมชนเราบ้านเมืองของเราประเทศของเราให้ได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีความเจริญรุ่งเรืองมีสันติสุขเกิดขึ้นเต็มบ้านเต็มเมืองและมีข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เกิดผลมากมายคนมากมายจะเปิดใจต่อข่าวประเสริฐจะมีเสรีภาพในการที่จะต้อนรับพระเยซูสิ่งที่ผูกมัดจำจองเขาเหล่านั้นจงปล่อยมือของแกจงปล่อยมือของแกออกจากคนที่ไม่เชื่อออกจากคริสตจักรออกจากบ้านเมืองออกจากชุมชนของเราเราเป่าประกาศว่าคนมากมายเป็นของพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ของมารเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ในเมืองของเราชุมชนของเราเราจะเห็นคนรอดเราจะเห็นคนได้รับการอัศจรรย์ได้รับการรักษาโรคคนที่เจ็บป่วยพระเจ้าจะรักษาสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเราเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความชอบธรรมและความเชื่อของเราให้กับชุมชนของเราเราจะเห็นการอัศจรรย์เราจะเห็นคนได้รับความรอดเราจะเห็นความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นขอบคุณพระองค์สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมน อาเมนอาเมนเจ้า ค่ะ ขอบคุณเจ้าอวยพรค่ะ หลัง